เวทีค่ะ
ครับต่อไปครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ โอเคขึ้นด้านหน้าอีกนะครับ มีพกอาวุธมาด้วย ขยับมาอีกครับ7 8 9 10ข้างหน้าเลยครับ คุ้นมากคนนี้ เอ้า ทหารอะไรมาจากไหนครับทหารเขมรด้วยเลย คุณนราวุธครับ ใครพลาดช่วงนี้ไม่ได้เห็นคุณนราวุธแต่งชุดทหารแน่นอนนะ โอเคครับสวยครับสวยสวย มุมนี้แหละสวยที่สุดเลย ขยับมาให้ห่างกันนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวอาวุธมันจะทิ่มแทงกันครับจะทิ่มด้านหลังด้วยจะทิ่มด้านหน้าด้วย มีแต่คนพกอาวุธในวันนี้ ระวังธนูมันจะลั่นนะครับท่านพี่
โหจัดเต็มค่ะ นี่คือระดับชั้นม.6 นะคะคุณครู
ครับผม
พร้อมแล้วสำหรับการแนะนำตัวนะคะ ขอเสียงให้กับห้องหน้าด้วยค่ะม.6/1 ค่ะ เชิญค่ะ มาพร้อมกับคุณครูที่ปรึกษานะคะ เชิญแนะนำตัวค่ะ
เราจะพูดอะไรคมๆดีไหมนะ เรียนท่านผู้บริหารทุกท่าน คณะกรรมการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนสังขะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวยาสมินินทอง แต่งกายเป็นนางเงือกค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ ดียิ่งแต่งกายเป็นนางยักษ์ค่ะ
พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ค่ะ คุณครูที่ปรึกษาค่ะ คุณครูชาวิสาสุริยะงามค่ะ และคุณครูกัญญพัฒน์บริบูรณ์ค่ะ วันนี้พวกเราแต่งกายมาในวรรณคดีเรื่อง พระอภัยมณีค่ะ ของฝากจากคุณครูกัญญพัฒน์นะคะ เลิกกักแล้วรักกันก่อนนะเต็ง ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับม.6/1 ค่ะ ระดับต่อไปเชิญได้เลยค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการคณะผู้บริหารและสวัสดีพี่น้องชาวเหลืองแดงทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพรชัยศรีษะ
ดิฉันนางสาวชฎาเพชรเจรนัยค่ะ พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ค่ะ และคุณครูประจำชั้นนางสาวสายดาวรักษาทรัพย์ค่ะ พวกเรามาจากวรรณคดีเรื่องลิลิตพะลอค่ะ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าพ่อเพื่อนแก้ว
ข้าเจ้าว่าแพงทอง
ข้าเจ้าคือหม่อมย่าเจ้าค่ะ
ซึ่งลิลิตพระลอเป็นลิลิตเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมความรักที่ประพันธ์ขึ้นอย่างประณีตงดงามและมีคุณค่าต่อสังคมไทยอย่างมากค่ะ และในวันนี้พวกเราได้นำผ้าไหมสุรินทร์มาประยุกต์ในการแต่งกายเพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ต่อไปค่ะ
และสุดท้ายนี้ขอฝากเพื่อนพี่น้องเหลืองแดงทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เจ็บ
มีแสดงความสามารถพิเศษด้วยไหมคะ ไม่มีแค่จุดเทียนก็เป็นการแสดงความสามารถพิเศษแล้วค่ะ
ครับ จุดเทียนได้นะ
ค่ะ ห้องต่อไปเชิญได้เลยค่ะ
ความสามารถพิเศษนะครับ
สวัสดีครับไอ้เต้าเก สวัสดีค่ะ แอนมัมนะคะ ชื่อวุฒิพัฒน์นวลสิงห์นะคะ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3ค่ะ
และผมนะครับ นายพลวัฒน์สายสินมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3ครับ ครูที่ปรึกษาชื่อ นายวิรัตศิลเกตและ Teacher ไอวีนครับ
ค่ะ และพวกเราแรงบันดาลใจในการแต่งกายของพวกเราวันนี้นะคะ พวกเราได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ เป็นตอนพระรามตามกวางค่ะ เป็นตอนตอนหนึ่งที่มารีพญายักษ์นะคะ เป็นบุตรของพระนางกากนาสูรได้รับคำสั่งของท้าวทศกัณฐ์ให้แปลงกายเป็นกวางทอง เพื่อมาหลอกล่อให้นางสีดานะคะ รักและอยากได้กวางทองนี้ พระรามจึงเข้ามาตามกวางทองไปให้พระนางสีดาค่ะ โดยผู้ประพันธ์นะคะ ประพันธ์เรื่องรามเกียรติ์นะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ รัชกาลที่ 1 โดยได้รับอิทธิพลหรือเขาโครงเรื่องมาจากวรรณคดีของชมพูทวีปหรือนิทานของพระรามค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับตัวแทนจากรามเกียรติ์ครับพระรามไล่กวางเนาะ พระรามล่ากวางนางสีดานั่นเองครับจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ครับเชิญห้องต่อไปเลยครับ ล่ากวางอยู่
เรียนคณะบริหารทุกท่านและคณะคุณครูทุกคน และสวัสดีชาวเหลืองแดงทุกคนครับ กระผมชื่อนายกฤษณะเลิกยามม.6/4
กับผมชื่อนายปิวัฒน์ กัญญาม.6/4 ครับ
ระวังดาบลูก
วันนี้ผมแต่งมาเป็นตัวละคร เรื่องขุนช้างขุนแผนครับ แต่ผมเป็นขุนแผนครับ
ส่วนผมแต่งเป็นกุมารทองของขุนแผนครับ
ขุนแผนมีชื่อเดิมว่า พายแก้วเป็นบุตรของขุนไกรโพนพาย และนางทองประศรีครับ
ใช่ไหมนี่อยู่ใกล้ๆในนางทองประสีไหมครับ
เรียนท่านคณะกรรมการนะคะ คุณครูดวงดาวมาเป็นคุณแม่นะคะ โดยที่มากับขุนแผน แล้วก็ กุมารทองของเขานะคะ สังเกตดูซิมีน้ำแดงอยู่ด้วยนะคะฝากกรรมการช่วยพิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับม.6/4 ด้วยค่ะ
เดี๋ยวมาตามหมาก อ่อนช้อยงดงามมากทีเดียวเชียว
ณ ป่าหิมพานต์ดินแดนแห่งสวรรค์เหนือจินตนาการ ดิฉัน ตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 โอปออภิวัฒน์คำผาย วันนี้ดิฉันได้แต่งตัวเลียนแบบนางกินรี ชื่อว่าเกศนี จากเรื่องพระสุทนมโนรา
และดิฉัน น้องซินดี้วรพลพลศรีเป็นตัวแทนมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5วันนี้น้องซินดี้แต่งกายเลียนแบบ นางกินรีชื่อศรีจุลาจากเรื่องพระสุทนมโนรา ผู้เปล่งประกายเฉกเช่นแสงจันทร์แม้จะไม่ใช่มนุษย์แท้แต่จิตใจนั้นแนบแน่นด้วยเมตตาและศรัทธา
ค่ะ นะ ค่ะขออภัยค่ะ คุณครูประจำชั้น นายชลิตมหานาม และนางอรไทยยืนยง วันนี้คุณครูอรไทยยืนยงได้แต่งตัวเลียนแบบ คุณแม่กินนารี ค่ะ นางกินนารีเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ดินแดนแห่งเทพและอมนุษย์ กินนารีเป็นสัตว์ครึ่งคนครึ่งนกโบยบินเหนือสายน้ำในเงาไม้ ตามคติความเชื่อพุทธศาสนา กินนารีไม่ใช่งามแค่ภายนอก แต่เปลี่ยนไปด้วยจิตใจที่อ่อนโยน และสุดท้ายนี้นะคะ งามที่กายไม่เท่างามที่ใจใฝ่เรียนรู้ ภาคเพียรทำดี ขับขานวาจาให้ไพเราะดั่งกินนารี รักภาษาไทย รักษาวัฒนธรรมให้อ่อนโยนดั่งกินนารี มีศักดิ์ศรีด้วยความดีงาม ขอบคุณค่ะ
และนี่คือนางกินรีจากม.6/5 ค่ะ
เสียงปรบมือให้กับ6/5อีกครั้งครับ ไปแล้วครับต่อไปครับ
เรียนคณะท่านผู้บริหาร คณะกรรมการและคณะครูทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องชาวเหลืองแดงทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสรทีหมอ ตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6 วันนี้ดิฉันแต่งตัวเลียนแบบตัวละครนางลำหับจากวรรณคดีเรื่องเงาะป่า แรงบันดาลใจในการแต่งนะคะ นางลำหับนอกจากจะงาม ทั้งกายวาจาใจ นางยังมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ยึดมั่นในขนบธรรมเนียม และยังมีความมั่นคงต่อความรักด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ ดิฉันขอส่งกำลังใจให้กับทุกคน ด้วยคำคมโบราณว่า อูอูกะกะอูอูอาอา ขอบคุณค่ะ
คำโบราณนี้ดังซะด้วย ได้ยินคำว่าอุอีอะนะครับ
ครูที่ปรึกษาชื่อ นางสาวพัฒสรราสัว และนางสาวสุริสาจันดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนของม.5 ทับ
ม.6 ทับ
ขออภัยค่ะขอ6ทับ
ม.6 ทับ
ทับ6แล้วนะคะครึ่งทางแล้วนะขออภัยค่ะละลานตามากเลยตอนนี้ โอเคความงามปรากฏแล้วนะคะเชิญแนะนำตัวต่อเลยนะคะ
อันไก่แก้วเสียงเพราะสนอหู หางเลื่อนหรูหลากสีวิจิตรศิลป์ อยู่หิมพานต์พงไพร ไกลแดนดิน งามหมดสิ้นทั้งรูปลักษณ์และวาจา สวัสดีท่านคณะกรรมการท่านผอ.และเพื่อนๆน้องๆชาวเรียนสาขาทุกคนฉันชื่อศิ PAKORN วิเศษชาติชื่อเล่นน้องโอสถค่ะมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7ค่ะครูที่ปรึกษา นางสวภารอบรู้และนายสุรศักดิ์กิติกรองทองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงให้กับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7อีกครั้งค่ะ
6/7ครับส่งเข้าประกวดครับเชิญ ด้านล่างเลยครับโชว์ตัวด้านล่างเลยครับ
ห้องต่อไปเชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
เมื่อใจยิ่งใหญ่เหมือน ลำทองการให้จึงไม่ใช่เพียงแค่ทรัพย์ของ แต่เป็นการมอบตนทั้งชีวิต พระนางกันมัสซีและพระเวสสันดรจึงเป็นผู้ให้ที่เปี่ยมด้วยจิตใจที่เมตตาเหนือผู้ใด สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญวีโพแก้ว นายคุณากรสิทธิวงศ์เป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8คุณครูที่ปรึกษา นายนราวุฒิวิทยาสิงห์และนางธีรรัตน์เทียนวิวัฒนาค่ะ
สาเหตุที่แต่งเป็นตัวละครนี้นะครับ พระกันมัทรีและพระเวสสันดรนะครับ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาความเสียสละและรักแท้ครับ ใช่ไหมน้องหญิง
ค่ะ และนี่ก็คือตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8ค่ะ ห้องต่อไปเชิญแนะนำตัวด้านหน้าได้เลยค่ะ
ครับ ฝากดูแลทหารด้วยนะครับ ทหารต้องเดินหรือเดินก่อนไม่แน่ใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลธิดาพิพัฒน์ศักดา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/9ครูที่ปรึกษานางนิตยากองสาคู และนางพัฒสอนมหาเทธรรมรงค์ค่ะ วันนี้ฉันแต่งตัวเป็นทหารดูแลพลายงามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจรพันธ์รักษรค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/9ค่ะ แต่งตัวเป็นพลายงามค่ะ อันนี้เจอกันจนเบื่อแล้วนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับเสียงปรบมือให้กับตัวแทนม.6/9 ครับ ทุกกิจกรรมเลยนะครับ 6/9
ครับเรียนท่านคณะกรรมการและพี่น้องชาวโด่งแดงทุกท่านกับผมนายวุฒิพงษ์ชานาเป็นตัวแทนจาก6/10แต่งตัวมาธีมขุนแผนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปียนุชพรหมเดช อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วันนี้มาในธีมนางวันทองค่ะ
ครับและส่วนในทีมของที่ปรึกษาแล้วนะครับชื่อครูจินตนามหาดิจบันมาในทีมวันทองเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับ6/10ด้วยค่ะ
กูนั้นสังวันเธอในสายตาคงมีแค่เธอ แค่ได้มาเจอได้พบเจอก็ดีเท่าไร เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉัน ฟ้านางสาวธนาภาพัสดา วันนี้มาในบทบาทนางสัมมนักขาค่ะ
ดิฉันนางสาวพนิพามิโฉมมาในบทบาทพระรามค่ะ ครูที่ปรึกษาชื่อครูธีรกุลศรีน้อย และครูรัตนายินดีชายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ6/11อีกครั้งค่ะ
ครับผมผ่านไปแล้วครับสำหรับ